สลับไปสลับมาก็เหมือนเปลี่ยนกะกันครับ แต่เราทำต่างจากข้าราชการที่เป็นองค์กรอิสระครับว่า สลับกันโกงไปโกงมาใช่ไหมครับ ยิ่งดึกยิ่งโกงก็แสดงว่าข้าราชการตุลาการก็โกงเก่งปวชก็โกงเก่งเลยโกงกันเป็นเข่งใช่ไหมครับ พี่น้องทั้งหลาย พวกเราถูกเขากดขี่ข่มเหงมาถึงสิบแปดการปฏิวัติแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นการปฏิวัติครั้งที่สิบเก้าเป็นการปฏิวัติซ่อนรูปครับ ใช้องค์กรอิสระมาปฏิวัติแทนพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้น โอกาสเป็นของพวกเรา เพราะเขากดขี่ข่มเหงจนพวกเราตาสว่างแล้วใช่ไหมครับ ภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เขาเก็บจากเราไปเขาเคยแจ้งไหมครับพี่น้องยอดที่แท้จริงคือเท่าไหร่ ระหว่างเดินทางโกงกันกลางทางมีเยอะแยะประเทศไทยมีใครกล้าแฉบ้างครับ เพราะพวกเขารวมหัวรวมตัวกันจนเป็นทั้งเหี้ยทั้งหมาปนกันไปในตัวเดียวจริงไหมพี่น้อง งบประมาณแต่ละที่เขาไม่เคยกล้าแจ้งมาตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบไม่ได้ องค์กรอิสระก็เป็นพวกพ้องเขาทั้งนั้น เราขอร้องให้เขาว่าบริหารเป็นจังหวัดจังหวัดดีไหมพี่น้องจะได้จับกันได้ง่ายๆว่ามันโกงตรงไหนใช่ไหมครับ ให้มันเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดไปเลย และ ผู้ที่มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรืออะไรก็ขอให้มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด เช่นปวชนั้น เอาดีไม่ได้เอาได้ไม่มีดีก็ให้เลือกตั้งมาแบบสสหรือสวเรายังจะดีกว่ามั่วมั่วมาจากอีเปมิกาจัดตั้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มาถึงวันนี้พี่น้องลองสังเกตดูสิครับ ไอ้พวกละโมบโลภมากทั้งหลายนั้น ที่มีอำนาจมาจากปลายกระบอกปืนนั้น มันมีของ มีกองมีอะไรมาแห่รบที่ไหนพี่น้องมันมีแต่มั่วและหมักหมม กินไปโกงไปโกงไปจนลืมว่าตัวเองเป็นคนไทยสุดท้ายกลายเป็นโจรแยกแผ่นดินมาจากภาคใต้ทั้งนั้นเลยครับ น้ำมันหนีภาษีก็ใช่ เอายางจากประเทศเพื่อนบ้านไอ้เพื่อนบ้านทั้งหลายมาก็ใช่ ลาออกจากการเป็นสส ก็เพื่อจะมาขับไล่รัฐบาลของพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ คนพวกนี้นั้น เขาไม่เคยสำนึกว่าเขาเป็นคนเลยครับ คนที่เขาเสียสละมาลงสมัครเลือกตั้งเขาลงทุนไปเท่าไหร่ พี่น้องลองคิดดูสิครับว่า ไอ้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มันจังไรตั้งแต่ไอ้เสนีป่าโมดมาจนถึงอภิสิทธิ์ แสดงว่าพวกมันตั้งพรรคการเมืองมานั้นนั้น มันตั้งมาโกงโดยตรงเลยครับเพราะฉะนั้น พี่น้องครับ มีเลือกตั้งหรือมีนายกที่เข้าข้างประชาชนเราทุ่มสุดชีวิตและเพื่อจะปิดฉากพวกที่มันปล้นพวกเราพวกคนเหล่านี้ เผ่าพันธุ์ของมันพี่น้องครับ ไม่มีคุณธรรมแม้แต่คนเดียวเลย พี่น้องประชาชนถูกเข่นฆ่าก็หาว่าฆ่ากันเองเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายครับว่าจงตั้งมั่น เราจะฝ่าฟันอุปสรรค ด้วยการพิทักษ์นายกรัฐมนตรีที่มีบุญคุณของพวกเรานั้นเราลืมเขาไม่ได้พระท่านดอกเตอรทักษิณชินวัตรและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อไปพวกเราก็จะต้องพึ่งพาเขาอีกและเขาจะต้องอาศัยพี่น้องทั้งหลายไปขีดในคูหาเพื่อกาเอาพวกเขามาเป็นฝ่ายบริหารครับ พวกคณะปฏิวัติทั้งหลายนั้นพี่น้องครับ อย่าว่าจะจะเอาไปหัวไปซุกที่ไหนเลยครับรูก็จะไม่มีอยู่อย่างแน่นอนอนาคตเขาจะต้องเจอแบบพันเอกกาดาฟีนะครับตายในท่อระบายน้ำอย่างแน่นอนพี่น้องครับกฎแห่งกรรมที่เขาทำกับพวกเรามาตลอดเวลานั้น ทำการยึดอำนาจมาถึงสิบแปดปีนั้นพี่น้องลองดูครับพิษภัยของพี่น้องประชาชนที่สาปแช่งเข้ามานั้นบางคนป่วยทั้งครอบครัวไม่รู้ว่าจะตายปีนี้หรือเปล่าพี่น้องลองคิดดูครับ จำลองก็กินบ้านกินเมืองพาคนไปตาย ลูกพี่จำลองก็โกงประชาชนจนไม่สบายคนเราโกงมากๆคิดแล้วมันปวดหัวว่าทำไมต้องไปทำร้ายประชาชนผู้ที่เสียภาษีเลี้ยงดูเข้ามากี่ชั่วอายุคนแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องตบมือให้กับบรรพบุรุษของเราครับพี่น้องเขาบอกว่าแผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่เราตายจะสู้กับพวกมึงเป็นคนสุดท้ายก็สู้เพื่อคนไทยด้วยกันครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งหลาย ผมรู้ว่าท่านโหกับพี่แดงสามวานั้นแปดสิบครั้งแต่โหกับโชคชัยเพียงครั้งเดียวว่าเราจะสู้ทุกวิถีทางและเราจะสู้ทุกวินาทีเพื่อให้ไอ้ลูกทรพีต่อแผ่นดินเราตายจากโลกนี้ไปจากโชคชัยหลานย่าโมครับ ขอบคุณมากครับ